ไหนๆก็เจอไก่แล้วลากเป็ดมาด้วยเลยแล้วกัน จะได้ล้างอาถรรพ์สัตว์ปีกทีเดียว เอาว่ะวันนี้ครับฤกษ์งามยามดีฮะแมนยูไนเต็ดครับเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ครับในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการแต้มมากๆ ฉะนั้นนะครับวันนี้นะฮะเจอสัตว์ปีกอีกแล้วนะครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยฤดูกาลนี้ไม่ชอบเลยนะครับในการเจอสัตว์ปีก เจอนกนางนวลก็โดน เจอนกแดงก็โดน เจอนกอินทรีก็เหมอ ฉะนั้นวันนี้เราต้องล้างอาถรรพ์ครับด้วยการตบไก่โชว์หน่อยนะครับ แล้วหลาย ๆ ทีมเนี่ยเขาชนะกันไปหมดแล้วนะฮะ มีซิตี้เนี่ยที่ดุดเหมอกับนิวคาสเซิลนะฮะ2ทีม ฉะนั้นวันนี้แต้มเท่ากันเลยครับกับสเปอร์ฮะแมนยูไนเต็ดวันนี้เจอไก่ต้งไก่แจ้เนี่ยนะครับนะต้องจัดแล้วต้องล้างอาถรรพ์อันนี้สำคัญนะ พี่บอกงี้เลยว่าวันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเราชนะไก่แจ้ไก่โต้งหรือสเปอร์ได้เนี่ยเราจะได้ล้างอาถรรพ์สัตว์ปีกจริง ๆ แล้วหลังจากเนี้ยเราจะเจอสัตว์ปีกสัตว์บกสัตว์น้ำเนี่ยเราตบแม่งให้เรียบได้หมดเลยตอนนี้ วันนี้สำคัญแล้ว3แต้มเนี่ยแมนยูต้องเอาวันนี้แมนยูเล่นในบ้านด้วย วันนี้มาแบบพร้อมรบนะฮะมาแบบเอาจริงเอาจังมาแบบอาวุธเต็มอัตราศึกนะครับวันนี้บอลโหลดทั้งคู่สเปอร์บอลโหลดแมนยูบอลโหลดวันนี้เดี๋ยวดูครับว่าใครจะโหลดกว่ากันเดี๋ยวดูว่าใครจะชนะนะครับพี่บอกเลยเกมนี้มันแน่นอนครับและที่สำคัญนะไอ้พวกนอนๆหนูๆลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมันมาพร้อมที่จะมาเป็นสเปอร์พูลแน่นอนเพราะอะไรเพราะมันอยู่กลุ่มพวกเดียวกันพวกสัตว์ปีกฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกครับถ้าไก่เนี่ยจะไปตีกับใครเนี่ยนะครับเป็ดมันอาจจะต้องตามนะหรือนกแดงเนี่ยมันอาจจะตามมาฉะนั้นเนี่ยราชาปีศาจเนี่ยอาจจะต้องสั่งสอนนะครับทั้งเป็ดทั้งไก่เลยวันนี้นะเพราะว่าไก่เนี่ยอาจจะลงเตะเป็นคู่แข่งกับแมนยูแต่เป็ดเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชมผู้เชียร์สเปอร์ฉะนั้นเนี่ยมัดมาทีเดียวเลยกูจะตบเรียงทีเดียวทุกตัวอะไรนะมาเลยทีเดียวก็มาดิครับยังไงก็ได้ก็มาดิ มาดิครับมาเลยคืนนี้นะครับผมอยากเจอเดี๋ยวราชาปีศาจนี่จะสั่งสอนนะครับจะโชว์ให้ดูนะครับว่าฟอร์มเทพๆเนี่ยที่มันจะกลับมาแล้วเนี่ยมันจะแสดงแสนยานุภาพยังไงเดี๋ยวนี้เองดูให้เต็มตาสองตาลูกตาเองเลยนะไอเกมที่แล้วเนี่ยนะครับเจอทเวนเต้เนี่ยอันนั้นน่ะทีมเก่าเทนฮากเขาอาจจะไม่อยากยิงเยอะไงเข้าใจไหมเขาอาจจะแบบออมแรงนิดนึงนะกะเม็ดเดียวแต่ที่ไหนได้ดันไปโดนตีเหมอช่วงท้ายนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยมาทีเดียวนัดนี้เพราะอะไรเพราะแมนยูมันอั้นแล้วอั้นมา2แมตช์แล้วนะครับเหมอพาเลกเสมอกับทเวนเต้มาเนี่ย2นัดติดเนี่ยมันอั้นแล้วมาลงนัดนี้ทีเดียวเข้าใจไหมทีเดียวเลย และที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยสร้างโอกาสเนี่ยโคตรเยอะพี่ขอวันนี้แค่อย่างเดียวนะครับราชาปีศาจเนี่ยวันนี้ต้องเคี่ยนต้องตีและต้องนะฮะอันนี้สำคัญเลยต้องคมกิฟนะในแดนหน้าเนี่ยถ้าคมนะตบแม่งได้ทุกทีมอะแมนยูไนเต็ดนะขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะและแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะได้3แต้มจะได้ผลที่ต้องการทุกแมตช์ครับดังนั้นวันนี้นะครับแมนยูไนเต็ดจะเอา3แต้มเนี่ยใส่เป๋าและจะได้ล้างอาถรรพ์สัตว์ปีกสักทีจัดไป